สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรายการ Blessing House and Wow Action เราขอบคุณพระเจ้านะคะ ในช่วงเวลาที่เราเดินทางไปโคราช และมีอุบัติเหตุสายพานรถของเราขาด และขอบคุณพระเจ้าได้มีโอกาสได้เจอท่านผู้ปกครองมานะ และภรรยาของท่านท่านปานทิพย์เราขอบคุณพระเจ้าได้มีโอกาสอธิษฐานและหนุนใจซึ่งกันและกัน โอกาสนี้เมื่อเราพักอยู่ที่สลกบาตรหนึ่งคืน เราได้ไปอธิษฐานเผื่อพี่ชายของพี่ปานทิพย์นะคะ
ทรงเป็นโลกำบังที่เข้มแข็งทรงเป็นองค์เดียวที่ข้า ชนะเดียวออกจากตัวลูกไป แต่ไม่เป็นจากพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นในพระนามพระเยซู
ร้านพี่ชายของเจ๊ปานทิพย์ชื่อโกเฮงการยาง
ฮาเลลูยา ผู้ที่เป็นที่รักของเจ้า
ร้านปะยางหรือร้านยาง แล้วเรามีโอกาสนำท่านอธิษฐานกับพระเจ้าจริงๆแล้วท่านเคย
เจ้าเป็นคนซื่อกับครอบครัวเจ้าไม่เคยนอกใจ
รับเชื่อเป็นคริสเตียนแล้ว แต่ท่านมีโอกาสได้หลงหายออกไปนะคะ
เจ้าไม่เคยนอกใจภรรยา เจ้ารักภรรยา
และท่านได้สูญเสียภรรยาที่เป็นที่รักของท่าน
เจ้าเป็นคนดีขยัน
ซึ่งพี่สาวของท่านปานทิพย์เป็นภรรยาของท่าน
เจ้าเป็นผู้ชายที่ เป็นผู้ชายที่เป็นลูกที่
ตอนนี้เราได้อธิษฐานและมีการเผยถ้อยคำพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มีโอกาส
เพื่อหา หลายคนอยากได้ชีวิตที่เป็นแบบอย่างเจ้าเป็นตัวของเขา
พูดและตรัสให้ท่านกลับมาพระเจ้าและเรียนรู้เรื่องของพระเจ้า
เขาอยากทำตัวเองให้เป็นเหมือนเจ้า
จะไม่ต้องโศกเศร้าเสียใจ เราขอบคุณพระเจ้าเราได้นำลูกแกะหลงหายแกะหลงกลับสู่คริสตจักร
แต่จงเป็น จงเป็น หาขอความ
ซึ่งเป็นคริสตจักรในครอบครัวของท่านนั่นเอง
แต่จงมีความชื่นชมยินดี
คุณผู้ชมคะ
จงมีความหนักแน่นมั่นคงชื่นชมยินดีรอวันที่วันหนึ่งหมดเวลาของเจ้าเมื่อไหร่เจ้าจะไปอยู่กับภรรยาเจ้าจะไปอยู่กับพระเจ้าที่บรมสุข
โดยการทรงนำของพระเจ้าเรามีโอกาสอธิษฐานเพื่อหลายๆท่านที่นี่ เราขอบคุณพระเจ้าสถานการณ์ต่างๆดูเหมือนจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่พระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเป็นการ
นับตั้งแต่ที่ถ้าลูก บัตรประจำตัวถวายพระโลกไป
อนุญาตเพื่อเห็นผลแห่งพระพร นี่ก็คือหนึ่งดวงวิญญาณ
อยู่กับผู้ชาย
ซึ่งเป็นชื่อของ ทาง ระยะยาวเพราะว่าถ้าคนอายุน้อยสุดจะได้แบบสามสิบปี
ส่วนหนึ่งก็เป็นพระพร
คุณผู้ชมคะ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสผ่านไปทางสลกบาทเราก็จะแวะเยี่ยมเยียนท่านอีกหนึ่งร้านนะคะ
แล้ว มันจะเป็นพระพรต่อคุณ blessing blessing
ซึ่งเป็นผู้เชื่อ
นี้จะลง
ฝากไว้ในคำอธิษฐานของคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ